ไปเลย ก็ถือว่าเป็นบริเวณที่กว้างขวางอยู่นะคะ มีโต๊ะให้นั่งก็ยังว่างอยู่ค่ะ แล้วก็ในอีกโซนอีกด้านของฝั่งมาบุญครองก็มีการปรับปรุง น่าจะมีการปรับปรุง อืม ค่ะ ทานข้าวเสร็จแล้วน้ำหยดใส่หัวติ๋งเลย <laughs> น้ำจากข้างบนหยดใส่หัวติ๋งๆเลยค่ะ กำลังจะเดินกลับแล้วค่ะ เสน่ห์สยาม ข้าว ข้าวก็ยังขาย มีที่แลกเงินด้วยนะคะ ต้อนรับนักท่องเที่ยวค่ะ นักต่างชาติ นักท่องเที่ยวมาเยอะ เดินออกก่อนได้ไหม คุณจะพาไปไหน เดินออกมาเลย ดูดิเขาทำสวย เดินออกก่อน คุณจะพาฉันไปไหนต่อ คุณจะไป <laughs> เดินลงเลยเหรอ เร็วๆเลยเหรอ คุณไม่ซื้ออะไรให้ เดี๋ยวลงไปกันนะคะ ตามมาค่ะ นึกว่าเห็นมานั่งจะนั่ง อะไรนะ นึกว่าเห็นมานั่งจะนั่งแล้ว เพราะว่าไม่ไหว คือกำลังจะพามาซื้อเพชรนะคะ เรากำลังจะพากันเดินไปซื้อเพชรให้ตัวเอง
ทำไมชั้นสองก็เป็นร้านอาหารทำไมชั้นสองเป็นร้านอาหาร
ชอบปะล่ะ
เออ ทำไมชั้นสอง
ข้างหลังเลยป่ะเดิน เดินไปข้างหลังเลยป่ะ ฉันเคยมาชั้นสามชั้นสี่อะไรประมาณเนี้ย
สวยเนาะแต่ว่า
วิราคานะ
ใช่ฮะ
แต่สวยนะ
สวยแต่แพง
สไตล์คุณแหละ
ใช่อันนี้สไตล์ฉันเลยแต่ละ
ไปเลยค่ะไป เดี๋ยวพาเดินชมดูของสวยๆ งามๆ ในร้านของมาบุญครองนะคะ ชอบแบบไหน ดูไว้เป็นตัวอย่างค่ะ ก็ มีทั้งเสื้อผ้าแฟชั่นนะคะ กระเป๋า แฟชั่นเครื่องประดับต่างๆค่ะ ดอกอะไรวะดอกกีดอกกีเหรอ ที่อยู่อยู่มองทองใช่ไหมชั้นล่างๆนะ
เอาเหรอ
ดองกีดองกีนี่อะไรนะ
อยู่มาทองเหรอ
เออ ฉันเคยเข้าไปเลย เอาคุณจะซื้อเพชรแล้วค่ะ เพื่อนจะซื้อเพชร
แต่ก่อนก็
เพื่อนจะซื้อเพชร อุ้ยกระเป๋าน่ารักแท้จิมมี่จะเหมาะ เอ๊สุด ไปไล่ โอ้ยกระเป๋าจะมอจะแม่น่ารักน่ารักค่ะ มาได้นะคะมาบุญครองค่ะ มีกระเป๋าสำหรับเดินทางใครที่จะเดินทางต่างประเทศหรือเดินทางท่องเที่ยวนะคะ มีร้านขายกระเป๋าเยอะมากค่ะ มีร้านขายเสื้อผ้าขายสูทนะคะ ขายเครื่องประดับก็เยอะเหมือนกันค่ะ มีทั้งความเป็นไทยและความเป็น แฟชั่นต่างชาติก็มีเยอะค่ะ ก็มาชมมาเลือกหานะคะ ในโซนนี้ก็จะเป็นช็อป ร้านขาย อาหาร เป็นช็อปนะคะ เป็นช็อป สงสัยเพื่อนจะพาไปดองกีดองกิค่ะ ดองกีดองกิอยู่แถวนี้แหละ มันอยู่ซ้ายมืออย่างนั้นนะ ดองกีดองกิทางจะเข้า นี่คืออะไรคะ
นี่คือร้าน
ปทุมวัน ปทุมวันฮอลล์ค่ะ
วันโรงแรมวัน
ปทุมวันฮอลล์ กลับกลับอะไร
เดี๋ยวร้านข้างนอก เขาไล่กลับนะจะเดินอะไรนะ
ฉันกำลังมองหาว่าตรงนี้ไว้ที่มันไม่ <laughs> ที่มันไม่ให้ฉันถ่ายรูปฉันเลยเอากล้องแอบมันไง เฮ้ยไม่ใช่อีลุงคนนี้เหรอ
ฝั่งนู้น
เหรอ <laughs> ฉันแล้วกล้องแอบมันอ่านี่ไงช้างฉันขอดูช้างก่อนคุณ
เอา
เริ่มจากช้างก่อน จะให้เพื่อนซื้อช้างค่ะเลยมามาดูช้าง โอ้ย สีนี้สวย ตัวเท่าไหร่คะ ร้อยห้าสิบ สีสีอย่างนี้ไม่มีเหรอคะขายาว แบบสีอย่างนี้เลยมันออกอะไรจะฟ้าหรืออะไร อันนั้นน้ำเงินเหรอ น้ำเงิน เขียว
ขาจิลลี่ด้วยนะเนี่ย
ฮะ
ขาขาแบบว่าขาหัก
คุณเอาไปร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบก็ไม่แพงนะ
ถูกกว่าตรงโน้น นี่แค่ <laughs> ปกติปกติเขาก็ขายกันพี่อยากได้สีเนี้ยไม่มีเหรอคะ ไม่มีเลยเหรอ พี่ชอบสี นี่ไงฉันกะว่าจะซื้อผ้าแบบนี้ให้คุณไปใส่วัดคุณคุณคุณบอกว่าคุณจะพาฉันไปวัด อู้บอกเสียบไหม นี่ไงคุณ คุณคุณขวัญควรจะซื้ออะไรกินอีกไหมเนี่ย
แล้วแต่ว่าก็ยังรู้สึกว่า
ยังไม่อิ่มเหรอคะ
เออ เหมือนกับมันต้องกินของหวานหรืออะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวฉันจะซื้อไอติมเลี้ยงคุณไหม คุณไปกินไอติมไหม
ถ้าเกิดว่า เราเดินไปแล้วก็ปิดประตูไม่ให้เอารถออกเนี่ยคุณใจนี่เลยนะ
ฮะ ขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะทำยังไงให้พี่ได้ออกได้หน่อยค่ะ นี่มันก็มีได้เสื้อผ้าแบบนี้นะ ร้านนี้ตัวเล็กนะ
อ๋อนี่ตัวเล็กเออนี่ดูตัวเล็ก
ไม่ถ้าคุณเห็นสิ
สวัสดีค่ะมาดาอยู่เด็กกันเลย
มาดาม มาดาม ยังกับนกยูงเรียกเลย มาดาม จัดไปค่ะมาดามนกยูง
คืออะไรวะ
นกยูงก็เอบีมไงที่มาสอนแซบฉันนะ
อ๋อ อ๋อแล้วเขาเรียกว่ามาดามเลยเหรอ
เออเขาเรียกเขาเรียกเป็นคนมาดามแหละ
เอาเหรอ
น้องนกยูง
อ่า
มาดามน้องนกยูงพี่ทำอันนี้ไม่ได้พี่ทำไงคะน้องนกยูง
อ่า
มาดาม อันนี้ยังไม่ขนาดเยอะขนาดนี้ยังไม่มีสีนั้นเลยอ่ะ สองร้อยอะคุณ
ฮะ
สองร้อยไปร้านนี้ไปมันสองร้อย
เดินมานิดเดียว
เออ
ไปเว็บบะมี
ฉันมีสีดำสองมีสี กรมหนึ่งสีแดงหนึ่งแล้วนะ
จริงเด้
ขาสั้นมีสองสีสีดำกับสีเขียว
จริงเด้
แล้วก็ได้ขาขากลางนี่หนึ่งแล้วฉันมีกี่ตัวแล้วเนี่ยช้างฉันอะ หกเจ็ดตัวแล้วนะ
ยอด
<laughs> แต่พูดถึงว่ามันใส่แล้วมันก็สบายสบายเลยคุณ
เสื้อเสื้อตัวใหญ่ปะ
ปิ้วปิ้วปิ้วคุณมันจะวัยรุ่นไปไหม
อ้าว ทำไมอ่ะ
เสื้อวัยรุ่นนะ
อ้าวไวอ่ะรุ่นก็รุ่น
เออ โอ้ยกระเป๋าก็มี
คุณจะมาทักฉันทำไมเนี่ยฉันก็ยังรุ่นอยู่
เอา มาคุณกล้าใส่คุณก็ซื้อนี่นี่นี่ชมพูเป็นนั้นอย่างเงี้ย บานเย็นเนี่ย เชิ้ตก็สวย
ฮัลโหล เร็วเร็วเฮ้ยเนี่ยยา
นี่มันออกแล้ว คุณยังไม่ให้ฉันถ่ายเลย
ก็เมื่อกี้เราเข้าตรงนี้ไง
<laughs> นี่ฉันจะออกแล้วคุณยังไม่ให้ฉันถ่ายก็เกินไปแล้ว ฉันขอถ่ายหน่อยเถอะฉันถ่ายไปถ่ายฝากแฟนคลับฉัน
สบายเลยนะ
จริงๆอ่ะคุณต้องพาฉันไปอยู่ตรงชั้นบนนะที่เขาถ่ายรูปกันนะตรงไหน ที่ฉันบอกที่เราขับรถผ่านน่ะเมื่อกี้
เดี๋ยววันหลังมาเดินใหม่ถ้า ตอนแบบว่ามาเดิน
นี่นี่ไหมข้างบนนี้ใช่ไหม
ใช่
เนี่ยเนี่ยแล้วเขาก็จะถ่ายรูปมุมนั้นมุมนี้นี่แหละนี่แหละเนี่ยมันวนๆอยู่ยังไงไม่รู้อะ
นู่น ถ้าไปพระแม่รัศมีเขาก็ไปตรงนู้นไม่ใช่หรอ
เวอร์เซส
หรอ ใช่อยู่ไหนเราเข้า
ฮะ ฉันไปพระแม่รัศมีอยู่เซ
ไม่ใช่เอ๊ะเราเข้าตรงนี้เปล่าวะ
ใช่เดินผ่านนี้เนี่ยนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ใช่แต่ว่าผ่านผ่านนี้เหรอวะ
ใช่ เออผ่านตรงที่เขาจัดอะ ใช่ไหม
ไม่ใช่เราเดินข้างนึงไปข้างไปข้างใน
ข้างไหน
เราเดินอีกข้างหนึ่งกลับมา
เอาที่เห็นเขานั่งอยู่ซ้ายมือนะเวลาเราเดินมา
ใช่แต่เขานั่งอยู่ซ้ายมือไงแต่เราไม่รู้เดินตรงไหนเราก็เดินข้างนอกแล้วกัน ก็ของคุณ ออกมาแม่รัศมี
ตอนนี้ออกจากมาบุญครองแล้วนะคะ เดี๋ยวกำลังจะกลับบ้านค่ะ เดี๋ยวจะเอาคลิปไปฝากเพื่อนๆนะคะว่ามาบุญครอง กรุงเทพ ตั้งแต่บ่ายวันนี้จนค่ำมืดนี้เป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ก็ดูวิวข้างล่างของ นี่ถนนอะไรคะ ฝนกำลังจะตกป๊อกแป๊กแล้วค่ะ
ฝนตก ฝนตกแล้วเพราะ
กรุงเทพในยามค่ำคืนค่ะ สวยไหมคะ
ฝนตกแล้วเพื่อน
เพื่อนได้กับข้าวเต็มมือเลยค่ะ น่ะคุณเราก็เดินไปนี้ไงเมื่อกี้ อันนี้มันอยู่ซ้ายมือนะ
เราเดินข้างในแต่มันอีกห้องอะที่ถ้าเราจะเดินมามันอยู่
เออไม่ได้เดินเข้าใช่ไหม
เออ
ตอนนี้เรา กำลังกลับมาที่ สนามกีฬาแห่งชาติอีกนะคะ ชื่อว่าสนามอะไรคะ สนามสุภ
นี่มีบุตร
นิมิบุตรหรือสุภสวัสดิ์
นี่มีบุตร ลาไอ
สนาม กีฬาแห่งชาตินิมิบุตรค่ะ คือที่ที่
แต่ว่าเขากลับกันหมดแล้วเนี่ย
เรา บริษัท เป็นสปอนเซอร์ในการมาจัด
โอ้ยฝนตกแล้ว
งานวอลเลย์บอลนะคะที่นี่นะคะ เราเลยได้มาดูน้องกำลังอยู่ที่ backdrop ตรงข้างหลังนะคะ เห็นไหมคะป้าย Panasonic นะคะ กลับแล้วค่ะ